สวัสดีครับ วันนี้มื้อเช้าที่ปากช่อง ก็เข้ามาที่ตลาดปากช่องนะครับ ข้างหลังตลาดนะครับ มีร้านหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านดังเลย ชื่อร้านหมูแดงสุพรรณ นะ มีหมูแดง หมูกรอบ แล้วก็มี ต้มเลือดหมูด้วยอ่ะมาดู นี่หมูแดงกับหมูกรอบ นี่มีกุนเชียง มีไข่ เดี๋ยวผมลองก่อนเลยซัดก่อนหนึ่งคำ อร่อยวะ อร่อย คืออร่อยนี่นะ เพราะว่า น้ำราดไม่หวานเลย นี่ก็มีรสชาติแบบ เหมือนหอมพริกไทย ต้มเลือดหมู
เดี๋ยวจ่ายเงินทางนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวจ่ายทางนี้เลย
ไฟหน่อย เลือดหมูก็ดูดี ดูสะอาดดีนะครับ ลองชิมก่อน ร้อนด้วย ไม่ต้องเป่า หมูอร่อย หมูเนี่ย หมูเรียกหมูบะช่อเนี่ย แต่ หมูแดงหมูกรอบนี่อร่อยมาก อร่อยมาก กินด้วยกันเลยสองอย่าง หมูกรอบก็ชิ้นใหญ่นะ ใหญ่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ราคาก็40 บาท 50 บาทนะครับ
ไปละ
อ้าว กินแล้วก่อนไปแล้ว เดี๋ยวราดนี่หน่อย ซีอิ๊ว แล้วก็พริก เอาละอุ้ย แม่งเกือบหกอ่ะ เกือบคว่ำชาม ก็มื้อเช้านะครับ ที่ตลาด ปากช่องนะครับ ใครที่มาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็เช้าๆไม่มีอะไรแดกก็ มาตามผมได้เลย แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกร้านหนึ่ง นะ หมูแดงสุพรรณแต่ขายที่ปากช่องโคราชไปละ ปิ้ว บอกเลยว่าต้องเบิ้ลครับ <laughs> นี่หมดไปแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งอันนี้ก็หมดไปแล้ว อะ แต่อันนี้เอาใหม่นี่ ไม่ต้องเบิ้ล บอกเลยว่ากินกับไอเนี่ยกินกับพริกเนี่ย พริกเขาเนี่ยโอ้โหแม่งมันเข้ากันแล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีมาก คือที่เนี่ยมีดีที่ น้ำราด บอกเลยว่าเข้มข้นมาก รสชาตินี่พุ่งพุ่งแรงอ่ะพุ่งเลยอ่ะ ไม่เคยกินข้าวหมูแดงรสชาติแบบนี้มาก่อนเลย มันมีความเข้มข้นแต่มันก็ไม่หวานหลายร้านไม่หวาน ร้านในกรุงเทพหลายร้านนี่ มึงที่ทั้งซ้ายที่ทั้งขวาออกไปเลย นี่พุ่งแม่งมาเลยทางตรงเลยปุ๊บโอ้โห พุ่งมากอร่อยพุ่งมาก อ่ะทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับพุ่งเข้าไป เดี๋ยวจะพุ่งไข่เข้าไปด้วย พุ่งไข่หมูแดงกุนเชียงเข้าไปเลยทางตรงไม่ต้องเลี้ยวนะครับไม่ต้องอ้อมไปไหน ตรงๆเข้าปากไปรับรองว่าอร่อยฟินเวอร์ ประทับใจประทับใจ เป็นข้าวหมูแดงที่ ผมแดกแล้วผมรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆ อร่อยอร่อย ไม่รู้จะมีคำอื่นมากกว่านี้เปล่าวะแต่แม่งอร่อย หมูกรอบชิ้นใหญ่ นี่ผมสั่งพิเศษนะ50 บาทจานเนี้ย จริงๆคนธรรมดากินก็อิ่มอ่ะจริงๆผมก็อิ่มแหละแต่ว่า อยากกินอีกกลัว ไม่ได้กินนานกว่าจะมาใช่ไหมแต่คราวหน้ามาผมก็จะมาอีก ร้านเนี้ย เปิด 6:30 เช้านะครับปิดบ่าย 2ไป เดี๋ยวไปต่ออีกร้านหนึ่งเขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยแถวๆนี้แหละ มื้อเช้าที่ปากช่อง ก็ จากร้านข้าวหมูแดงสุพรรณ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับเทศบาลซอยเทศบาล16นะครับร้านนี้เขาบอกว่าดังทีเดียวและดังระดับแบบว่าของดีประจำจังหวัดนครราชสีมาเลย ก๋วยเตี๋ยวสุนทรอ่ะมาดู นี่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ
กำลังจะมาจัดของอยู่นะ
อ่า
โอ้ เขาไม่แปลก คุณนายไม่กลัวมันเปื้องเหรอคะ
ดูวุ่นวายทีเดียวที่ร้าน
เหรอ
<laughs> เอาละ
สวยไปหมดอ่ะ
ชิมก่อนชิมน้ำก่อน
คุณนายสวยไปหมดเลยอ่ะ
คนดังมาเพียบเลย มีป๋าเปรมมานะครับ แล้วก็ดาราแล้วก็ออกครัวคุณต่อยด้วย เนี่ยคุณตันก็มานะโน่นดูร้านดูป้ายโน่นของดี ลุกขึ้นยืนเนี่ยดูไม่เห็นเห็นป่ะน่ะ มา
ไม่ใช่หู ใหญ่โฟไม่หูโอ้
ดูของดีประจำจังหวัด นี่เลย ผมชิมไปแล้วเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเขาเหมือน มันก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ที่มีตับแข็ง เนี่ย
เดี๋ยวน้องเอาตังค์ให้แก
น่าอร่อย
คุณนายอุ้ยมัน
น้ำต้มยำก็จืดจืด ไม่ผ่านสำหรับหม่อม คนอื่นอาจจะผ่านก็ได้ ข้างๆร้านก็มีรถนี่ กาแฟรสโบราณ กาแฟโบราณนะครับอันนี้อร่อย ใส่เป็นถุงมาด้วย <laughs> เก๋ดี10 แถม 1ไปดีกว่า แวบ ไป เนี่ยตรงข้ามร้านสุนทรเลยครับมีร้าน อยู่ร้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ร้านดังของโคราชนะแต่หมดแล้วนะครับหมดก่อน เป็น FC หม่อมถนัดแดกด้วยใช่เปล่า
ครับผม
ดูทุกวันเปล่า
ดูทุกวันครับ
แล้วทำไมหมดเร็วเพราะอะไรขายเช้า
ขายผมขายช่วงเช้าเนี่ยผมจะไป เหมาเที่ยงครับ
อ๋อมีเหมาแล้วขายถ้วยเท่าไหร่ถ้วยเท่าไหร่
30 บาทครับ
30 บาทถูกด้วยโอ้โหอดแดกเลย วันหลังผมจะมากินนะร้านนี้
ครับผม
<laughs>
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แตกและดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก